นะครับ แล้วก็ยืด ยืดอ่าวงออกข้าง ออกด้านข้างก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับ หายใจเข้าลึกๆถ้าเช็ดกระจกสิบครั้ง
สิบครั้ง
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 ปฏิบัติ หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่
ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอากลับครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์อ้าวปล่อยครับ
เช็ดกระจกช่วยอะไรคะครู
นะฮะ
ถ้าเช็ดกระจกช่วย
ถ้าใช้กระจกคือยืดเส้น
ยืดเส้นแขน
เราจะให้เส้นเนี่ยคลายก็คือเส้นลมปราณนี่แหละ ปราณกล้ามเนื้อหัวใจปราณหัวใจอะไรพวกนี้ฮะให้เขาคลายจากปราณตรง
อืม
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาป่วยหนักๆเราก็ต้องกด ถ้ากดแล้วหายใจโล่งคนที่หายใจ คนหายใจไม่อิ่มเนี่ยกดหกเส้นเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
คือข้างละสามหรือว่า
ข้างละสี่
ข้างละหกข้างละสี่
ข้างละสี่มันจะมีลำไส้ใหญ่เส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปราณ มันมันเป็นชี่ของของของแพทย์แผนจีน ฮะใช้แล้วเออมันง่ายดี ว่าถ้าเป็นพวก ลิ้นกระด้างคางแข็งและจุกอกคือเส้นไหน
สุมนา
สุมนาสุมนาจะอยู่ตรงไหน
เหนือ
จะเหนือสะดือขึ้นมากี่นิ้ว
เหนือสะดือสองนิ้ว
สองนิ้วใช่ไหมสองนิ้วนิ้วไหน นิ้วแบบไหน
นิ้วแบบนี้
<laughs> จะนิ้วแบบไหน <laughs> สองนิ้วซึ่งมันใกล้เคียงกันมากใช่ไหมครับ
อืม
ทีนี้จริงๆเนี่ยโดยแพทย์แผนไทยเวลาลิ้นกระด้างคางแข็งและจุกอกเนี่ยผมเคยคุยกับหมอแพทย์แผนไทยนะ แก้ยังไง เขาบอกให้กดตรงสุมนา แล้วกดนานแค่ไหน กดไปจนกว่าเขาจะ จากที่ เกร็งอะไรเนี่ยจนกว่าเขาจะคลายแล้วก็หายใจขึ้นแล้วค่อยๆค่อยปล่อยแล้วก็กดใหม่ ประมาณนี้ แล้วเราก็นึกเราไม่เคยใช้
อืม
เราก็ไม่กล้าเสี่ยงแล้วกดเนี่ยง่ายกว่า <laughs> สบายๆนะครับ
อืม
อ่าทีนี้พอใช้กระจกตัวนี้ อันนี้ก็จะ ช่วยเรื่องของปราณ อ่าแปดเส้นเนี่ยเหมือนกัน แขนเหยียดตึงมือตั้งฉากเนี่ย อ้าว ให้ให้ให้มือตั้งฉากก่อน มือมือตั้งฉากแถบแล้วจีบเข้ามาอีกนะครับ มันก็จะมันก็จะตึงมากขึ้น แล้วหายใจเข้าลึกๆอ่าแล้วก็หมุนข้อมือนะครับเอาหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่ามาที่นิ้วก้อยนะครับ แก้ไขนะไม่ใช่หมุนนะครับอ่าบริหารข้อมือครับเอาหายใจเข้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ามาที่นิ้วนิ้วนิ้วนางนะครับ หายใจเข้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ามาที่นิ้วกลางครับ ฝืนไว้ได้กำไร หายใจเข้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าผ่อนนะครับ มันจะทำให้เลือดเราฉีด และในปราณเราก็จะโล่ง พอโล่งปุ๊บเราจะหายใจโล่งด้วยไอ้ที่บอกว่าพ่อไอ้ลมขึ้นแล้วก็หายใจไม่ได้ ให้เขี่ยตรงนี้ก็คือ มันจะเป็นเส้นที่
เส้นหัวใจใช่ไหมคะครู
อ่ามันจะต่อมาจากเส้นของปอด
เส้นของปอดอืม
ปอดปอดจะวิ่งมานี่แล้วก็จะมา แล้วจะมาเขี่ยร่องกระดูกสามร่อง นะฮะ
อืม
ร่องกระดูกสามร่องนี้ ถ้าตรงไหนติด ถ้าตรงไหนติดและเจ็บมันจะเจ็บ เขี่ยแป๊บเดียวเนี่ย สะดุ้งเลยนะครับ
อืม
ให้ใช้มือ ให้ใช้นิ้วโป้งเนี่ย กดหลักการนวดใช้ใช้ส่วนไหนนวด ถ้าถ้าตามหนังสือถ้าตามหนังสือใช้ส่วนไหนนวด
ใช้นิ้ว
นิ้วนิ้วและใช้ส่วนไหนของนิ้ว
อ่าตรงกลางนิ้วค่ะ
ตรงเขาเรียกอะไรนะ อุ้มตรงกลาง
ไอ้เขาใช้ข้อนิ้ว
ข้อนิ้วค่ะ
อ่าส่วนมากแรกๆเราใช้ใช้ส่วนไหนนี้นวด
ปลายนิ้วเจ็บ
ใช้จิกเลย
ค่ะใช่
จิก ถ้าจิกก็จะเจ็บ
ต้องใช้
ใช้ใช้ข้อ
ข้อนิ้วนวด
ทีนี้ ผมมานึกนะโอ้โหใช้ข้อนิ้ว เราต้องฝึกกำลังข้อนิ้วพอสมควรนะ
อืม
ฮะถ้าเราไม่ฝึกแต่มันจะทำให้คนถูกนวดไม่บาดเจ็บ
อื
ฮะแต่ถ้าใช้นี้มันจะเบาเราแต่คนถูกนวดอาจจะมีปัญหา
ม เจ็บ ใช่ใช่
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะต้องใช้ปลายนิ้วต้องเบาๆ เบาๆแต่ถ้าใช้เนี้ยแรงได้ เพราะแรงไงมันก็มันก็ไอ้คนถือนวดจะไม่บาด ทีนี้ถ้าเราเขี่ยเนี่ย เราเขี่ยปึ๊บ ถ้าเจอตรงไหนที่มีปัญหาเราก็กด ก่อนที่จะกดให้หายใจเข้าก่อน แล้วเราจะกดลงไปในขณะที่หายใจออก และให้คนไข้นี่ หายใจออกให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้ และปล่อยอันนี้ก็เขี่ยใหม่ อาการเจ็บจะลดลง
อืม
อาการตึงก็จะขาด อันนี้คือวิธีแก้แล้วตอนนี้จะหายใจอิ่มหายใจสดชื่นขึ้น
อืม
อ้าวพอได้แขนเสร็จมาที่มาที่เอวนะครับเอว โยกตัวไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าขอมือขวาครับ ค่อยๆชูขึ้นแล้วก็หายใจเข้าช้าๆเบาๆยาวๆหายใจเข้า กั้นลมหายใจไว้เอียงไปทางซ้าย คืน ค่อยๆลดมือลงหายใจออก หายใจเข้ากับหายใจออกมันจะค่อยๆสัมพันธ์กัน หายใจเข้า กั้นลมหายใจไว้เอียงไปทางขวา คือ หายใจออก อ่าทีนี้เราก็จะหมุนเอวไปนะครับไปทางซ้ายก่อนนะครับหายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนกลับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
แก้อะไรคะครู
อันนี้จะ กระดูก ช่วงที่เป็น เอวนี่ครับ
อืม
จะมีกี่ท่อนนะเจ็ดท่อนหรือเปล่า ได้ได้แถวนี้ ได้ได้ได้กระบังลมนะครับ ทีนี้ เราก็จะยืดเส้นมากขึ้นถ้าถ้าท่านี้ถ้าทำได้นะครับ หัวจะโล่งแล้วมันจะโล่งทั้งตัวเลย แต่ถ้าทำยังไม่ถึงก็เอาเท่าที่ได้ก่อน
เอาโยกตัวขึ้นลงด้านหน้าก่อนนะครับเอา หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเอามาทางซ้ายหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเอามาทางขวา หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเอามาตรงกลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า
สิบเอาถึงพื้นกันทุกคนยังครับ
วันนี้มันตึง วันนี้มันตึง
เอาเดี๋ยวนี้ อ่า เอาก้มลงแล้วก็แหงนหน้าขึ้นกางแขนออก หายใจเข้าลึกๆกั้นลมหายใจไว้มือซ้ายแตะข้างฝ่าเท้าขวาดันตัวมาตรงกลาง นับหนึ่งถึงสามสิบ นับ หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอาผ่อน
ตบเพื่ออะไรคะครูตบให้มัน
เอาให้ลมเข้าไปดันเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อวานนี้เวลาจะเคาะปอดจำได้ไหม
อ๋อต้องทำให้เป็น
เราไม่ได้ใช้ฝ่ามือ
เราทำเป็นอุ้งมือ
เราใช้ลมดัน
อารมณ์ดัน
ต้องทำมือเป็นอุ้งๆนะครับ ด้านนอกก็ประมาณถุงน้ำดีด้านในก็
ด้านนอกถุงน้ำดีด้าน
ตับและลำพวกลำไส้ใหญ่
ด้านในตับแล้วก็ลำไส้ใหญ่ ตบ ด้วยอุ้งมือ
ถ้าของไต้หวันเขาจะมีไม้ไผ่เอามาตีเคาะ เคาะ เอาทีนี้ แหงนหน้าขึ้นกางแขนออกหายใจเข้าลึกๆกั้นลมหายใจไว้มือขวาแตะข้างฝ่าเท้าซ้ายดันตัวมาตรงกลาง นับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอาผ่อน
ตบอีกรอบหนึ่ง
<laughs> อ่ะทำเท่าที่ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปต่อที่บ้าน <laughs> ถ้าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเองครับ เมื่อไหร่ที่เรา แตะถึงพื้นแล้วโดยหงายฝ่ามืออย่างนี้ได้เนี่ย
วันนี้มันตึงมันลงไม่ถึง
อันนี้จะช่วยได้เลย เอาแค่ มือแตะที่ฝ่าเท้าค่อยๆยกมือขึ้นยกมือขึ้นหายใจเข้าหายใจเข้าหายใจเข้า
กั้นลมหายใจไว้แอนตัวไปข้างหลังนับหนึ่งถึงสิบในใจ อ้าวคืนครับหายใจออก
วันนี้ตึงไปหมดเลย
ตึงกว่าเมื่อวาน
<laughs> วันนี้ตึงไปหมดเลย
อากาศมันเย็น
มันไม่เหมือนเมื่อวานนะ
อืม
วันนี้ตึงทุกสัดส่วน
ถ้าถ้าทำไปได้สักเจ็ดวันจะค่อยๆคลายแล้วอันนี้สักสองอาทิตย์ก็ดีขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยจะยืดได้ทั้งหมด นะ
อืม
แต่ถ้าฝืน จะปวด วันรุ่งขึ้นจะปวด อ่ะทีนี้มาที่หัวเข่า เท้าชิดกันเข่าชิดกัน ย่อเข่าลงเล็กน้อยมือแตะหน้าขาตั้งตัวให้ตรงหายใจเข้าลึกๆหมุนเข่าซ้ายขวาสิบครั้ง
สิบครั้ง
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 ปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกลับครับเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ <laughs> ไอ้เข่าเนี่ย อายอนลองเอาไปทำกับ ชาวบ้านดูดิ ส่วนมากคนแก่จะปวดเข่า ทีนี้ ใช้ลำปิ้งกล้วย ให้กินสักสิบสี่วัน
ลำปิ้งกล้วยคืออะไรคะ
ลำปิ้งกล้วย
เป็นยังไงคะครู
คือเอาลำเอาลำละเอียดนี่
อ๋
อ๋อ
มาล่อน
อ
มาล่อนเอาแต่แป้ง
ค่ะ
แล้วเอากล้วยสุกมาหนึ่งลูก
เอาลำมาร่อน
อืม
ลำสองช้อนโต๊ะ
ขยำ
ลำสองช้อนโต๊ะแล้วก็กล้วยใช่ไหมคะ
อ่า อันนี้เอาแป้งเอาแป้งกล้วยนี่ไปขยำเข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ขยำเข้ากัน ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นแผ่นเท่าฝ่ามือเนี่ยเอาไปตองห่อแล้วไปย่าง
อ๋อ
มันจะเป็นคุกกี้ลำนะฮะคุกกี้ลำกล้วยลำปิ้งกล้วย
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อร่อย ให้กิน สิบสี่วันอาการปวดเข่าก็จะลง
กินตอนไหนเหรอคะ
อืม
ช่วงเช้าได้จะดี
อ๋อ
ฮะ ลำละเอียด
ลำที่เขาสีข้าวออกมาแล้วค่ะมันจะมีล
ละเอียดถ้าถ้าถ้าลงสีที่มันกลางหน่อยมันจะหวาน
<laughs>
ำอืม
มาก ไม่ต้องร่อนเราเราแค่นี่มันก็หวานแล้วแต่ถ้าลงสีน้อยมันจะไม่ค่อยมีมัน
อ่ะ ใช่
เอาเอาเอากล้วย
ความหวานไม่ขึ้น
อ่าแต่
สุกใช่ไหมคะ
มันต้องเป็นลงสีใหญ่
ค่ะ
กล้วยสุกมาขยำ
แต่ถึงถึงขนาดเป็นลำละเอียดเนี่ยก็ต้องร่อนก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีหัว
ค่ะ มีเศษ
อ่าหัวข้าวอ่ะครับมันจะมีอยู่
จมูกข้าวใช่ไหมคะ
ไม่มันจะเป็นอะไรเขาเรียก
ไม่ไม่ เป็นแกลบที่มันเศษเศษอะค่ะ
พวกแกบพวกกาก
อ่า
อ๋ออืมอืมอืม
นั่นนั่นเนี่ยตัวนั้นน่ะมันจะทำให้ระคายคอ
จ้ะ
ฮะ แต่ถ้าถ้าคนแก่กินนี่บางทีมันก็จะติดคอ
ต้องเอามากรองก่อน
จ้ะ
ฮะ เออแล้วทีนี้ลองกินดูสิบสี่วัน เนี่ยอาการปวดเข่าก็จะดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ก่อนอาหารและอร่อยเลยนะ
อร่อย
คุกกี้ ถ้าทำถ้าถ้ามีเตาถ่านนะย่าง มันจะมันจะกรอบๆเหมือนคุกกี้
อ๋อค่ะค่ะ
อร่อย แล้วก็ กินแล้วสุขภาพจะดีด้วย ฮะ
ไม่
อุ๊ย
คนแก่คงจะกรอบไม่ได้
พอดีเลยเอ่อ ที่บ้านมีโรงสีเล็ก
อ่าอ่าอ่าถ้าคนแก่เอานิ่มๆ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าไม่มีเตาถ่าน อยู่ในเมืองบ้านบ้านอยู่ในเมืองเป็นตึกทำไง
<laughs> ใส่เตาอบ
ก็เอากระทะมาตั้งเปิดไฟ
อ๋อกระดาษ
อ๋อใส่กระทะ
อ่อนๆ แล้วก็ก็อังอัง
แต่จะไม่ให้ใช้วิธีอบ เพราะว่ามันมีผลต่อ
อ๋ออ๋ออบนี่เขาจะสูญเสียน้ำมากเกินไป
อ๋อ
ฮะอันนี้เราต้องการน้ำมันให้เขาออกน้ำมันมามันจะเป็นน้ำมันลำ
อ๋อ
ฮะน้ำมันลำแต่นี้
อืมเป็นน้ำมันล
ใบถ้าใช้ใบกล้วย
เริ่มหิว
<laughs> ถ้าใช้ใบกล้วยใบกล้วยก็มีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
นะครับอ่ามันจะสัมพันธ์กัน
ำอืม
อันนี้ดูเหมือนจะเป็นงานวิจัยของ อ่ามหิดลศาลายา นานแล้วนะไอ้ไอ้กำแพงแสนหรือศาลายาเนี่ยมหิดล
อืม
เอ๊ะกำแพงแสนมีไหมฮะไม่มีเนาะ มี
เออ
ไอ้ต้องศาลายา
ไอ้มันเกษตรศาสตร์ครับ
ฮะ
เกษตรศาสตร์
อ่า
เกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ไอ้เป็นงานของมหิดลอ่าศาลายา อ่ามันจะมีลำปิ้งกล้วยกับชา
ให้ดื่มกับชาเหรอ
ชามันจะมีชาอีกตัวหนึ่งชามายราบ
อ๋อ
ชามายราบนี่ขับพิษ
หอม อร่อย
เอาไปทำไงคะเอาชาไปเอาชาไปเอาเอาเมล่าไปตากแดดเหรอ
อ๋อ
เอาเอาเอามายราบไปตากแดด
คะ แล้วก็มาคั่วเหรอคะ
ไม่ถ้าคั่วมันก็จะหอมขึ้น
คั่วนั่นแหละหอม
อ๋อ
เอ่อคั่วก็ได้ไม่คั่วก็ได้
อร่อย
มายลาบสดได้ไหมคะครู
แค่ มายราบสดก็ได้แต่ความหอมจะลดลง
ไม่มันจะ มันความ
อ๋อ
อ่าถ้าถ้า
ตากแห้งจะหอม
คือ
ถ้าตาก
ตากไหมคะ
คือคือไม่ไม่ไม่ต้องตากแดดนะคะ
แห้ง จะหอม
ตากแห้งนี่เขาเอาส่วนไหนบ้างคะเอาทั้งห้าหรือว่าเอา
เอาทั้งห้า
เอาทั้งห้าฮะ
ส่วนทั้งห้าเหรอคะราก
คือ
ตากแค่
มาย
คือ
ใบ
หมาดๆแล้วเราค่อย
ลาบทั้งห้า
คือตามที่เขาทำวิจัยนี่มันมายราบทั้งห้า
สับๆแล้วคั่ว ค่ะ
แต่นี่ถ้าส่วนมากเราจะจะเจอช่วงที่มีดอกก็เปล่าล่ะ <laughs> มันก็มันก็หายากมันก็จะได้มายราบทั้งสี่จะเป็นหลักส่วน
ดอกไหนก็ได้
อืม
มาก
อันนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
อ่าจะขับพิษ
ชาไหม
ขับพิษมายลาบช่วยขับพิษ
ปัสสาวะ
อ่าอันนี้ผมเคยทดลองใช้กับคนที่
เอาไปคั่วก่อน จะได้หอม
เขาเป็นช่างบัตรกรี ช่างบัตรกรีเขาไปทำงานที่ไต้หวัน ฮะ แล้วก็เป็นญาติกับลุงศรีที่อยู่สวน แล้วเขาก็เปื่อย เขาจะเปื่อยเขารักษามาสองปี หาหมออยู่ประมาณสองปี หมดหลายตังค์แล้วมัน หายแล้วก็หายแล้วก็ขึ้นหายแล้วก็ขึ้นเพราะเขาต้องทำบัตรดี อ่าพวกสังกะสีพวกอะไรประจำ
อืม
สารตะกั่วเข้า
อ๋อตอนนี้หลานเป็นอยู่เพราะว่ามันอยู่กับไอ้ซ่อมเครื่องจักรโรงงานอ่ะ
ฮะ อ่าเดี๋ยวลองเลย
มันจะทำแล้วพอพอไป
<laughs> ได้ลองเลย
พอไปนี่ปอดแล้วมันปอดมันจะหายไป หายไปเกือบข้างหนึ่ง
โอ้
ตอนนี้อะ คือมองไม่เห็นอ่ะ
โรคผิว
ฮะ
คันโรคผิวหนังอย่างนี้ช่วยได้ไหมอ่ะ
น่าจะได้ครับพวกพวกไอ้พวกเป็นผื่นเป็นภูมิแพ้เนี่ย
อ่าอ่า
น่าจะได้นะครับ แต่แต่ถ้าเป็นผื่นเป็นภูมิแพ้ส่วนมากผมจะใช้พวก อ่า หนุมานประสานกาย
เหรอคะ
อ๋อ
ฮะมันจะช่วยเรื่องปอดแล้วช่วยเรื่องพวกภูมิแพ้ พวกหอบหืดเนี่ยมันจะใช้หนุมานประสานกายแต่ถ้าพวกสาร
กลัว
พวกพวกสารหนักเนี่ยสารหนักเนี่ยจะใช้ ยามายลาบ
อย่างเดียวเหรอ
อย่างเดียวแต่ทีนี้บางคนต้องการให้ความหอมมากขึ้นก็ใส่ใบเตยประมาณนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าชามายลาบเคย
อืม
ถ้าเราต้องการสามตัว
เคยฮือฮาอยู่พักหนึ่งนะ
จะเอาอะไรคะถ้าเราต้องการให้มันครบสามตัวจะเอาอะไรเพิ่ม
นะฮะ สามตัว อ่าถ้าถ้าจะ มันต้องมาดูที่ว่าตัวไหนที่ขับพิษได้ใกล้เคียงกัน นะฮะมายลาบ มายลาบได้หนึ่งแล้ว
มายาลาบใบเตย
ล้างจืดนี่จะเข้าคนอื่นไม่ค่อยได้
ยางจืดไม่ได้ ไม่ได้
น่าน่าจะเป็นย่านางแดงมากกว่า
ย่านางแดงได้อืม
ฮะเพราะเพราะย่านางแดงนี้ก็จะไปกับคนอื่นได้
ค่ะ
ฮะ แล้วก็ตัวไหนขับพิษได้อีกตัวหนึ่งลองหาดู
ค่ะ
อาจจะเป็น
แต่ใบเตยนี่คือคือเสริมกลิ่น
เสริมหาเสริมกลิ่นฮะ
บำรุงหัวใจ
ฮะแต่ตอนนี้ถ้าต้องการให้ขับที่ไตก็ใช้รากเตย <laughs> ประมาณนี้
อ๋อ
อ้าวพอมาเข่าเสร็จแต่ลำปิ้งกล้วยนี่น่าสนใจครับ มัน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 อร่อยด้วย
อืม
อ่ามาที่เข่าแล้วก็ข้อเท้าอ่าตั้งสูง หายใจเข้าลึกๆหมุนข้อเท้าซ้ายสิบครั้ง
สิบครั้ง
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 ปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอากลับ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เอาเท้าขวา หายใจเข้าลึกๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอากลับ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ศูนย์
ยังหมุนข้อเท้าไม่ได้ อันนี้ก็เรียกกระดกเท้า ถ้าหมุนมันต้อง เออมันมันมันจะช่วยเวลา ไอ้หมุนข้อเท้านี่ วันไหนที่ไม่ไม่ได้ออกสองสามวัน ไม่ถ้าไม่ได้ทำสองสามวันติดต่อกันนะเวลาเดินเดินไปนี่เจอพื้นต่างระดับ เท้าเท้าเราจะมีปัญหาเร็ว
อืม
แต่ถ้าเรายืดเส้นนี้ต่างระดับเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวตัวได้ดี นะมันอาการพลิกอาการอะไรก็จะยากขึ้น อันนี้ช่วยได้เยอะนะ เอาทีนี้มายืดเส้นให้ให้สุด
เกงมาละ
ไอ้ ก็คือถ้าได้เท่านี้ก็เอาได้เท่านี้ก็เอาได้เท่านี้ก็เอาเงื่อนไขคือเข่าต้องตึงเข่าไม่งอ
เข่าต้องตึง
แต่นี้เนี่ย ถ้า ถ้าเราฝืน กล้ามเนื้ออาจจะฉีก ถ้าฉีกนี้จะมันจะต้องรักษาตัวประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
ไม่ต้องฝืนถ้าทำได้แค่ไหนแค่นั้น
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อน หายใจเข้าลึกๆเตะสลับด้านหน้าซ้ายขวาสิบครั้ง
สิบครั้ง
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 ปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวต่อเลยครับ หายใจเข้าลึกๆเตะสลับด้านข้างซ้ายขวาสิบครั้ง
สิบครั้ง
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 ปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า
สิบ
สิบ
เตะได้ว่าเดินบ่อยอยู่
ตอนนี้มันจะยืด
อันทีนี้ด้านหลัง ด้านหลังนี้อาจจะยากขึ้นหน่อย
ด้านหลัง
ยกขาซ้ายหันไปทางขวา ยกขาขวาหันไปทางซ้าย
ต้องมีสมาธิมาก
เดี๋ยวนี่ครับ นี่ ลองทำดูครับ เส้นมันจะตึงตลอด เลย แล้วทีนี้ ขณะที่ตึงแล้วเรายกข้างนี้มันตึงแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ ช่วยอีกแรง
อันนี้ช่วยอะไรคะครู <laughs> ท่านี้
มันจะยืดเส้นมันจะยืดเส้นตั้งแต่นี่จนถึง
ทำยาก ยืดเส้นตั้งแต่หัวจุดเท้า
เท้าเลย ฮะ เออ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเข่างอนี่จะไม่ค่อยได้ผล จะได้ผลน้อยลง
ห้ามห้ามห้ามงอเข่า
อ่า เข่าต้องตึง ทีนี้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
โอ้ มันชอบหันตาม
จะหันตามข้างที่ยกอะเนาะ
เออ
ใช่
เวลา เวลาหันไปนี่หันไปเพื่ออะไร
หันสลับข้าง
หันไปเพื่อไปดูว่าส้นเท้าเรา ยกสูงไหม
หัวกับเท้าสลับกันหัวหัน
นะครับ แต่นี้เส้นจะตึงตลอดแนวเลย
อืม
อ้าวมาเตะสลับข้างหลังนะครับ หายใจเข้า เตะสลับด้านหลังซ้ายขวาสิบครั้ง
สิบครั้ง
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 ปฏิบัติ หนึ่ง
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 สอง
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 สาม
สี่
สี่ ห้า หก
หนูงงเลยหนูจะหันหัวไปทางไหน
เจ็ด แปด
ทำสมาธิด้วยนะเนี่ย
เก้า
เหมือนทำสมาธิเลย
สิบ
อืม
เออมัน มันจะทำให้เราประกอบสติ
มีสติต้องมีสติท่านี้
มีให้มีสติ การ การเดินหายไปแล้วก็กั้นลมหายใจเนี่ย มันทำให้เราเกิดสติ เวลาเรา เวลาเราจะนั่งสมาธินี่ ถ้าเรานั่ง นั่งยังไงมันรวบรวมความคิดไม่ได้ปุ๊บ มีวิธีหนึ่งที่รวบรวมเร็วที่สุดคือกั้นลมหายใจ
กั้นลมหายใจ
อ่า
รวมสติได้เร็วที่สุดอืม
เร็วที่สุด พอกั้นลมหายใจเสร็จปุ๊บ
มันใช่เนาะมันจะขาดใจจะขาด
จะลืม จะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง และจะมาอยู่ที่ลมหายใจ เพราะว่า
อืม
กลัวตาย
ใช่
มันก็จะมาอยู่ พอมาอยู่ปุ๊บ ไอ้ที่เราวุ่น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 อยู่เมื่อสักครู่เนี่ยหายหมดเลยนะ
อืม
เออ อันนี้เร็วมาก มีวิธีเนี่ย ทีนี้ถ้ากั้นลมหายใจไม่ได้ ก็มือบีบจมูกไว้ปิดปาก
<laughs>
จะลืมเรื่องที่เครียดเหรอคะ
ไอ้ ไอ้เรื่องอื่นก็จะถูกลืม
อ๋อเพราะ
เออ
เป็นการเบรกเรื่องอื่นก่อน
ใช่ใช่ มีวิธีแล้วค่ะ
เบรกสมอง
มีวิธีทำสติแล้ว
แก้ฟุ้งซ่าน
ให้ให้สมองไม่ต้องแบบคิดเยอะพักสมองใช่ไหมคะพักสมองอ๋อ
เออสำหรับคนที่ฟุ้งซ่าน เออ
กั้นลมหายใจเลยไม่ต้องทำอะไร
ใช่เพราะเราเหมือนเฮ้ยหายใจไม่ออกก็อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ของอาเจตซอฟขึ้นมาหน่อยอาเจตบอกให้ทำให้ทำปาก ให้เล็กที่สุดเท่ากับรูสนเข็ม รูสนเข็มใครทำมา แล้วก็ เป่าลมออกยาวๆ
อืม
ทีนี้สติเราก็จะมาอยู่ที่ลมหายใจแล้ว
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ป่วยหนักๆเป็นมะเร็งเป็นอะไรที่เคลื่อนตัวอะไรไม่ได้นี่เป่าลมมาช่วยได้
อืม
อ่าทีนี้เราก็ยืดเส้นยืดสายมาครบแล้ว มาทวน จัญญาแพทย์แผนไทย
รัชกาลที่หนึ่ง
เออได้กี่ได้กี่อัน
จำไม่ได้แล้ว
วันนี้จะจำได้กี่รัชกาล
จำไม่ได้อีกแล้ว
รู้แต่ว่ารัชกาลที่อะไรที่ไม่ตรงเท่าไหร่รัชกาลที่สิบกับรัชกาลที่หก
คือละอายต่อบาปแน่นอน
ขยันสะอาด
เรียนท่อง